คือตาน้องอะจะปิดไม่สนิทอยู่แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ
ช่วงเขาหลับนี่แหละ หยอด
คือทุกตัวที่หยอดอะ6ตัวเนี่ยคือมันจะต้องแบบว่าอันนี้กันตาแห้งใช่ไหม
อันนั้นมัน
ต้องอยู่แบบ15นาทีอะไรเงี้ย
ตาเทียมเนี่ย
น้ำตาเทียมใช่น้ำตาเทียมต้องใส่ทุกวันอยู่แล้วแล้วก็เนี้ย
อันนี้ ยังไม่เสร็จนะหลับแล้วเดี๋ยวก็ปล่อยเขาหลับก่อน
คือทุกตัวต้อง
อันไหนที่ทำได้ก็ทำก่อน
ทิ้งได้15นาทีหมดเนี้ยค่ะ เดี๋ยวค่อยไปตัดต่อเอา
เนี่ย
คือข้างนี้3ข้างนี้6เนี่ยคนนี้ครบ3ตัวละครั้งละ15นาทีก็ทิ้งไว้ ต่อไปอันนี้คือเลือดพ่อเขาเลือดพ่อเขา ก็คือจะต้องหยอดก่อนครบ1ปีของเขาอะก็คือเดือนกันยา17กันยาเขาโดนใช่ไหมคะ แล้วเนี่ยเขาเกิด29กรกฎาคมแต่อันเนี้ย แค่เดือนสิงหาเขาจะบอกเลย สุดท้ายอะแค่6สิงหา67
หมดประโยชน์เราก็ต้องทิ้ง
คือเลือดพ่อค่ะใส่ตา
หมดแล้ว ได้แค่นั้น
ได้เท่านี้เอง คือเขาโดนที่17กันยาเขาหยอดแค่สิงหา หมดกันหมดกัน ดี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  E I E I O ตาแต่ตาดาดาตาตาตาดาดาตาแต่ตีตายตีตายโตโอ้แม่รักแม่รักแม่รัก มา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  โอ้ อืมอืม อืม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 โอ้โอ้โอ้ก่อนเอ้ยก่อนได้ลูก เอ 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 เอ
ยังไม่ครบนะ
เอ
ต้องหยอดใหม่อีก
เอ
ยังไม่ 15
เอ เอ
พอจะต้องทีก็เดี๋ยวจับนอนใหม่
มือไกว เป แล้วแม่จีเพ แห้งกล่อง เอ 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 มื ไกวเป แม่มีจีเฮเพลงกล่อม เพลงนี้ค่ะเปิดแล้วเขาชอบพอเปิดแล้วเขาก็จะเคลิ้มเคลิ้มหลับก็เลยฝึกร้องไปด้วยเลย นะ กอดแม่กันรักแม่กอดแม่ อะแต่แต่ เอ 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 มือไขว้เป แม่มีจีเฮเพลงกล่อม ว่าขวัญเอ้ยขวัญมาอย่าลองหายงอแง ผีความที่เลือนปกปักดูแล ลูกแม่หลับให้สบาย หลับให้สบายไหมลูก แต่ แม่จีเอาเดือนต่างกายลอยลงมาทางชายคาแม่ธรณีพระแม่คงคา โอบกอดวิญญาณ เจ้ามาจนใหญ่
หยอดต่อ
รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดัง
เราจะหยอดยาได้เสร็จแต่ไม่ใช่แป๊บๆ
ดวงใจ แม่ เด็กดีก็ต้องแปรงฟัน เด็กดีก็ต้องแปรงฟันแปรงฟันทุกวันต้องจุ่มน้ำก่อนนะ อะแต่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 อะตึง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 อะตายตายค่ะอะแฟนอะเก่งจังเลยอะเก่งจริงๆเลยอะเก่งนี่ดูค่ะเด็กดีของดิฉันเห็นไหม เด็กดีของแม่อะเด็กดีก็ต้องแปรงฟันแปรงฟันโอ้เก่งเก่งเก่งอะพอแล้ว แปรงฟันเสร็จไม่พอนะคะอะแต่แต่แต่ นี่ค่ะ ต้องทาปากแล้วเหลือยาเหลืออีกตัวหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เราก็ใส่ เลือดพ่อน้องอยู่นี่นะคะ เอ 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 จริงๆน้องมองไม่เห็นคุณหมอก็ให้หยอดเลี้ยงไว้นะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะตาน้องจะแห้ง
จะปิด จะปิดเลย
จะปิดเลยใช่ค่ะ
จะปิดเลยไม่มีประหลักประเหลือก
ต้องขยันหน่อยนะคะต้องขยันหยอดต่อไปก็ตัวนี้เลยค่ะ ฟิบ ตัวที่5ว่าขวัญเอ้ยขวัญมาอย่าร้องไห้งอแง พี่บ้านที่เรือนปกปักดูแลลูกแม่หลับให้สบาย ผ่านไป15นาที ตัวสุดท้าย อีก15นาที ยิ้มเลย รักไม่มีข้อแม้ หวงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามไปต่อย ยังไม่ได้ทำผมเลยอุ้งก็ตื่นแล้วเนาะ ชั่วโมงนึงนะ ชั่วโมงกว่านะ เดี๋ยวค่อยมาแบบ เอาเลยไหม NG ทิ้วเลยไหม จะทำร้ายจิตใจลูกเกินไปไหม
ใส่ก่อนเลยก็ได้แล้วผ้าที่หลัง เดี๋ยวต้องปัดอีกแล้ว
จริงๆอะต้องใส่ถุงมือแต่ทีเนี้ยเราต้องเช็ดมือล้างมือสะอาดแอลกอฮอล์ด้วยลูกอะ คนเนี้ยเขาไม่ชอบถุงมือแล้วเขาใส่ปุ๊บเขาคิดว่าไม่ใช่ตัวเราเขาจะแบบ ขึ้นมาเลยกรี๊ดขึ้นแบบ คือแบบแม่ไปไหนมือแม่ไปไหนไม่เอามือเพราะเขาอยู่กับโรงพยาบาลพอเจอเนี้ยเขาจะแบบกลัวจริงๆมีถุงมือหมดนะแต่เราก็เขาจะกลัวคิดว่าอยู่คุณหมอไง
เราล้างมือทั้งวัน
ใช่เขาจะคิดว่าอยู่คุณหมอ
มือจะแฉะหมดแล้ว
มือแบบโอ้ยยิ่งพวกป้าย่านี่โดนหมอปลาเก่งเลยมึงล้างมือยังมือสะอาดยังมึงอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือต้องสะอาดกันหมดเงี้ยค่ะ คือเขาอะเชื้อโรคนิดหน่อยไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลย ผืนที่2ผ่านไป รักไม่มีข้อแม้ หวงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าบวยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามไปต่อย ทางเดินกลางป่าออนไลน์ ป่าดิจิทัล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมปลาลาป้า เจ้า อย่าลืมส่งข่าว ถึงแม่บังเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเอ็งเขา ใหญ่ แนวเพลงพงไพ เสียงนก ละเมอ หากไทยเขาทำให้เอ็งน้ำตา เออ จีเอาละแพ้ ของแม่เยียวยา เอ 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 เอ